สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขุสุขคนพอๆกับบปาน้อยคือเก่าพี่น้องเมื่อนี้สิพากันเดินทางเขาไปเมืองปากเชพี่น้องเมื่อนี้พอบาเมื่อนี้อันพี่จ้าเนาะพี่จ้าเพื่นเป็นเอฟซีเพิ่นอยู่อิตาลีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิมาเที่ยวลาวพี่น้องเลมาหอดเมื่อนี้น้อพี่น้อง กนัดกันแต่โดนเดียพี่น้องเลยพี่จ๋าเพิ่นเป็นคนไทยแต่ว่าไปไปอยู่อันอิตาลีพี่น้องเพื่อนใดแฟนเป็นคนฝรั่งเนาะเหมือนนี่เ,เพิ่นมาเบิดขอบครัวพี่น้องเลยมาเบิดขอบคัวเลยประมาณหกคนหูดแหละเพิ่นสีมาเทียวเล่าเลยกะเพื่อนหายไปอ่าเดนน้ำเนาะเพิ่นเศร้าห้องหายพี่น้องเศร้าโรงแรมหาย โรงแรมอีวาน้อยเคยไปนอนเธอหนึ่งโรงแรมโรงแรมอันนั้นจะประซักแกนเนาะพี่นอ้องเป็นโรงแรมระรับหาลาวพุ่นแหละก็ดีใจเนาะพี่นอ้องเสียเลยเขาไปเมื่อนี้่ก็ไปเบิ่งไปหับอันพี่จ้ากับครอบครัวเพื่อนเนาะสบายดีสบายดีพี่นอ้องสีบันพินเขาไปเลยได้ในีก็ไปน้ำกันนี่แหละ<ๆ>เอาห้องหนึ่งมันก็นอนได้สามคนแหละเน,นาะ สามเร็จสามแย้วสร็จามอันนี้แล้วทำฝรังงานอีกนอนสตีต้นไหนคำสีตีต้นเนาะได้โอ้ยเป็ี่ยนเนาะเคยนอนอยู่เมื่อนี้ก็สิเขาไปสามคนพี่น้องเพราะว่าไอ้คำสีเพิ่นสิเขาไปปากเซ่ด้วยเนาะเพิ่นสิเอาเครื่องไปไว้อ่าปากเซ่เพราะว่าอ้เพิ่นเสาเสาบ้านเนาะเสาบ้านอยู่ปากเซ่เสากับไอ้เข้าไว้เห็นเลย อะไรพี่น้องมื้งนี่เดี๋ยวบานไ้อสิคอตัวอันเก็บเครื่องเก็บของเดินทางเนาะไปตัวเมืองปากเซตอนนี้พี่จ้ากําลังหอดอุบลพี่น้องกําลังสิขี่รถนั่งรถมาอันสองเมตรเดี๋ยวหอกาสิไปถาพี่เพิ่นอยู่ห้องแง่มมนแหละพี่น้องโอเคไปจังไดรคือเก่าเนี่ยยังมาทันทีเลย๋ยวตรงฟุ้ยตื่นเต้นอยู่วะสิเดี๋ยวไปนอนห้องแง่ม สินได้นอนหรือบ่เอ้ยพ่อเนี่ยสลิปโตใช่มล้วกกระมูชอกใหมจะให้รดเลยนี่ใส่ไม่ใส่บได้ก็มยุงได้บ่ไหนเดียวจ่ใส่ก่สิส่เองมีสิเลืใส่บุได้บุ่ใส่ได้อยู่ชิบ่อยากระติ้วหัดแลวกันยุ่มยิ่งใส่บุได้กใส่บุได้กัาบุตรกันน้อยใส่ได้ยู่นี่ มันขับปะจะเอาันได้เองคำสี่ขับเนาะแพนขับเนาะเรื่องแพนขับเนาะเรเรื่องดอกโขนนมเป็นนุมไปพี่น้องเมื่อฮานสกีมาใส่ไปสองคัดเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่ปากเสื้อไปเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางไปเนาะเมื่อวานไปพอบ่ายเพิ่นจองห้องแี้ยใบห้ยสามคืนพี่น้องเหมือนเราจะไปเป็นไฮโซสามคืนสามคืนแล้วก็เพิ่นบ้างแพนใบเบ็ดเนาะว่ามือแหลกเพิ่นไปใส่ไปใส่นะเสื้ แต่ไปเที่ยวใส่ในลาวเนี่ยนะเป็นสีอะไรบ้างบาทเบาน้อยเนี่ยแล้วพี่น้องมือมืออื้นพูดแหละก็หล่อสมขิดเด้อพี่น้องเออมือมืออื่นมืออื่นนะพี่น้องเกลี้ยมเพราะว่าจะมีแขกมาเขือนอีกแล้วพี่น้องจะไปเอานมไแมอยู่ใส่เนี่ยอยู่นี่แนะอยู่หอนี่แนะจิโต๊ะใบือว่าสีแกงใบแกงโต้มแน่ใบโก๊ะใบแกงแน่ สบายดีพี่น้องมีแขกใช่ไหมาร์พี่น้องเไงเกียมอาหารเพิ่นเพิ่นกระซิซื้ออันนั้นของมาเนี่ยเพิ่อนมาเมืออื่นเกิดซิซื้อของมาเห็ดกินแล้วกันเป็นอาหารทะเลปะบ่ฮูงกันว่าเพิ่นซิซื้อนีงมากนะเลาะตลาดซื้อบักใหม่มาตอกมาฝากอย่แหละพี่น้องกดปักเครื่องอนะที่กินปิดเทางปักเครื่องเหมือนมั้งฝากเครื่องเนาะกดปักเครื่อง กฝรั่งเพิงง่นนงเสกินไบเลยฝรังฝรั่งนว่าอันห้องน้ำห้องไหนก็อันนี้นั่งโมเวนได้ห้องน้ำอันนี้ฮะพี่จ้าวอาันนั้นแฟนเราหนังโมเปนนีจได่นีมีว่าข้างอะ่อยเป็นโทแอันนี้มีเอ๋เราเข่าห้องน้ำนะว่าลนั่งโมเปนนนี้ฮนั่งแล้วก็ยูหอนว่ไร ต้องดิจิตแอร์คร้งนั้นขั้นเพิ่นนั่นอยู่หอนมาได้ก็ให้เพิ่นขึ้นไปยืดเท้งกันแล้วอย่างนี้ผิดจ้าแล้วเปล่าโอเคพี่น้องขั้นตอนเท่ากับเตรียมตัวเดินทางไปปากเซเนาะพอดีไปพอกันกับประมาณสี่หางมุ้งไปละประมาณหางมมุ้ง แม่กางผี่ลงาตลงฮะลงหนาเอาไปลงปลาเป็นอัไใเป็นกัปตันเรือนี่

ตกัปตันเหือพี่้องน่งเมื่อไงน่มเมื่อไงเนี่ยไงโอเคตัวก็ไม่ได้นีนะเายเลยไปบูบีนอกนี่จังตันนี้กำลังเดินทางตามน้ำพี่น้องคุณื้อบ้าน้ำถึงเมื่อนี่ถึงน้อยหนึ่งถ้าเรือไม่นี่คุณซื้อบาเล็กหน่อยอันนั้นไม่ได้มาอานน้ำอยู่หลายหลายเข้าเรื่อคือมเดิรนเพื่อเหตุได้เลย

เต้นพ <Blue> ี่น้องสิได้ไปนอนโรงแรมมันมาไว้ตีเป็นเที่ยวดีสิแล้เอาดีนะก็ได้ขอบริจาคครับอาณาตาไปไปอันนี้ใส่เครดดีเย็บรถกลืนกินยน้ำ มันย้ายจังเฮ้ยคือง่ายเนอไปก็ได้ทำได้บ๊ายบาย ไปพี่น้องเอ้ยไปใช้กับพาคนไปไล่เอาเนึ่งไปพี่น้องไปน้ำเด่นหนิลองกันเป็นหมื่นนะอขาจะอรวยรวยดิเอีงบอกพี่น้องฝ่ายคนด่าคนแช่คนตีนี่แหละพี่น้องทางเขาบ้านออกบ้านกันยากเที่ยวออกเที่ยวออกเท่านึงนี่ป้าตัวจะคิดงอแล้วนะนอนไหน สีไปใช้บัสไซค์ก็มันยากช่วงยามฝนขันยามแดงนะแค่นี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยจังไรกะเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากเยอพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดซับสไคร์ด้เนาะสำคัญสุดก็คือเบิ่งโฆษณาพี่น้องนะใครเข้ามาแล้วเนาะเป็นอาณาสปูชสปอนเซอร์รักหรือว่าสั่งผู้สนับสนุนเนาะก็สิเป็นรายได้ให้ท้าเฮานี่แหละได้แปลว่ามีกำลังใจคลิปต่อไปเป็นยังในหลายอย่างนะพี่น้องเลย ไปกูเลยเจอกันอ oh. านกาศค่อยๆแำมแรกเนาะเป็นทางตอนแรกๆสุดเลยมันจังขนาดโคดิแอลกอฮอล์อะไรวันนี้เนาะสมบรรยากาศเป็นกันเนาะหน,น,น่อย สุกเร็วๆหน่อยวันนี้ขออนุญาตพูดไทยนะครับโอ้โหจอดสิจอดตรงไหนครับโดยโดยโป๊าดในกองซีเขาเะว่าเขาเิว่าน่เนาะน่าเราเฮ้ยเสียพูดไทยไจอดตรงไหนจอดตรงไหนตรงไหนนจ้าบ้าเหรอ ม่าใช่จอดที่ไหนวะใช่เหรอใช่อ๋อนี่ทุกคนมาถึงแล้วครับเดินเข้าไปอีกมันมืดคุณหน่อยคุณหน่อยเดินเข้าไปอีกมันมืดค่ะมันมืดเหรอมันมืดมันเห็นก็คืออยู่นี่น้องตอนนี้ก็คือบ้าน์น้อยมามันไม่เห็นหน้านะเห็นน่ะมาทั้ง อ่าใช่อ๋อแบบนี้ได้ก็คือว่าบ่าน้อยมาถ่าเอือยเกื่จ้าเนาะแต่ตอนแรกเพื่อนตอนนี้เพื่อนยังข่ามด่านโบราณพี่น้องมีปัญหาพาสปอร์ตมันบ่ผ่านเนาะลองดูเพื่อนนะะสองคนพี่เพื่อนก็ต้องเลยพี่เพื่อนก็ต้องเลยนอนอยู่ช่องเมกพี่น้องเหนื่อยโบราณมาสาก็คือว่าอยู่แล้เป็นสัญชาติไทยว่ะเป็นศาสัญชาติไทย าบ่ได้ตรงไหนเห็ดบัดขาวพี่น้องบัดขาวสามบัดเนาะตัวมือมือนี้เพิ่นกับบ่อไหนมานอนโยงแหี้ผสมพี่น้องบ่อไหนมาลาเนาะเพิ่นอนอยู่สองเมกไหนขอดู้บ่อน้อยแต่กับไอซุกไอซุกสีเนี่ยเขาไปนอนน้ำกันแต่ว่าห้าสิใส่สีทองของเราอานะมันมีเออสีข้นเนาะแมนเออเอาไปนอนของเราเขามานอนน้ำกันแมนแมนยืนแต่กระไซหัวหนีฟังยืนเทาก็เพิ่มเังเพิ่มเตียงก็ได้ไป เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดูสภาพหน่อยมานอนโรงแรมดูหาพี่เพื่อนจะนอนเจ็ดโมงสี่สอนนี้อ่าทุ่มครึ่งทุ่มทุ่มกว่าแล้วจะสองทุ่มหาพีเพื่อนแห่เพื่อนบอกบพนักงานเฮ้ยพุทไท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 ยเดี๋ยวจะโทรหาพี่พุทไทยสี่หยุดสมหยุดขไปขังขังที่สอง เฮ้นบอรจะเคยมานอนหรือบอร์เนี่ยเคยเกิมาป๊าขอยหักกับข้างทั้งอีกไม่ใส่ก็ได้เราไม่มีแม็นะครับไม่ใช่ก็ได้ถ่ายคลิปได้ป่ะถ่ายคลิปก็ได้บอร์เนี่ยกิโลครับร้านนะครั รั้งแรกในชีวิตคำซีเลยรั้งแรกในชีวิตเขาเขดสั่นนี่จะคือให้บันแม่นี่เขาเนาะ จองไปลยจของเที่ยวกเที่ยวแบบแต่ตอนั้นมันคือ่มีคนเขาปิดโควิดเลยตโควิดนั่นแหะมซสึกว่านาทงเที่ยวมาลายนอนมีนาทงเที่ยวไทย้งมคนไทมาลายอติเี่ยรามาบงราคาี่คือตคืนของธรรมดจหซูเปอร์เรลรเว่า วันเบดรูมซูสหนึ่ง1ลาหนึ่งแสนวันเบ็ดรูมซูสได้เพื่อแบบของเตียงแบบเตียงเดียวว่ะเตียงเดียวนี้หนึ่งแสนแบบสิบหลาหนี่งแสนอ้เมือนี้ว่าสิบได้พอะพิจาเนาะก็ขอบครัวนหองเดียวแบบติดแม่น้ำตัวนี้หลานโลกแสนหองนี้เป็นห้องเอกล v e ห้องติดแม่น้ำแบบหองพิเศษประันไปเคยนอนห้องนี้แหละกับน้อยห้นี้จะนอนห้องได้ไหมนี่จัดเ

ตอบาเลนพิ่มก็ได้นะเพิ่มเพิ่มอเเ็ไอันาาแนกีบเนาะแนีบเนาะนี้นนะถ้าเพิ่มเหมือน2อแชนมเพิ่มไปได้เพิ่มขนดมือสาวกินอยู่อาหารโอ้อาหารเจ้าเฮนเขกินเข้าอยู่ตอน้าไอ้กุซี้ดเจ้าก็จะตุ้งซีฟูเน่อีันไซีอัาา กินกับบกินกัเซียกินันะีมีเรจ่ใยค่าอาหารเจ้าแซนหนึ่งเเท่นว่าอาหารเจ้านี่จะไปเสียอยู่หนันด้ยกันห่าเปรเสียก็จริงเหมือนกันเดี๋ยวไปิโอเคมาเพิ่มเดีนั่นเบียดกันบ่มีแต่บักตัวนน้อยนี่ เพิ่มเลยนะเพราะว่าเรเพิ่มเราเพิ่มเดยนะเขาไปอยากนอนน้ำจส่าโอ้แบ่งกันสีเลยเขาจะออกไปจะหน่อยเขาไปนอนน้ำผู้ส้าเขาเลยอ้าวเขาไปนอนในนอนได้ปะไปได้เนาะเอาไมอยุบของเบวลาไม่ไม่ห้องสั้นยังหรือไงที่งานอาก่อยไปแม่

ในน้อยเอ้ยจะได้ก็น่าสุกสุกใน้อยยังะยังเกมยังนัมันลื่อยังก um ่นี sí ่เลืมสัตวสัตว์ไรเป็นคนลายเนาะไอ้คนีเนาะคนลายีพี่น้องด้ใช่เบิ่งด้สสัซิสัซิขล เขาลิฟต์ซะด้วยมาเลยแข่งแรกแข่งที่สองลาเจละวันเดี๋ยวน้องแงมดูข้างทวิพี่น้อง เดียวเดียวห่าห่ออะ่บางนี่อ๋อยางอะรบ้านี่อ่งศูยนึ่ย์เศยพี่น้องอันพี่จามาาบได้โอ้ยเพิ่นยังหาของเงีอยู่อันนั้นเีรดัยอยือน้องพลาเขพลาดมีนะอยู่นะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ยี่สิบอะไระแล้วก็เสีดหลอดงตอนนี้ขาว่าหออ้เงแล้ เาจะเสิมเตียงไงเขาอยู่แถมันขาดปมันขาดไปนะเขาจะมาเสริมคือการตลาดของเขาเจ้าจักให้บอกว่ามต้องเพิ่มบไ่ได้เพิ่มนะเขาบ่ไดเพิ่มนะ่เพิ่มแต่เพิ่มี่นเปิดไปีอนเปิดได้เขิดติดหอ้เจ้านั่งคนเดียวจะได้เพราะจ้านั่งคนเดียว้นั่งคนเดียวนะเออ้นอเนะนี่นี่นอง ขังแรงไงคำสีเขื่อนเอลยไล่ไปเขาปิดไปไปลอยน้าอันนึไปี่ปะไปที่นะอยิบอยิบลอยน้ามันบริการฟีอ่านหน้าีเขาทุรักให้เขาบอกไปบังศักดิ็ไ้ อะไรพี่น <i> ้องมาเน้ะกระสีคอปิดคิดเป็นเพียงสำนาเด้อท่านใบพอกันอื่นหมดแหละพี่พ่นจะได้เดินทางมาเนาะขอบคุณต้องขอบคุณทิจาเด้อพี่น้องที่ให้โอกาสปลอเข้ามานอนตรงแรมรู้เนาะแต่กระสีได้เงินแทนพี่เพิ่นนเนี่ยผิดจองซ้มห้องแต่กับบริเนาะ จะคารถอีคาร์โคาร์โรลกระเซียบคานอะไรก่อันนี้นะคารถกระเซียบาเก่งเก่อนยไงอะไรก่อนจแสคือเจ็ดแสนเกือบล้านพี่น้อยเจ็ดแสนกับประมาณพันเจ็ดเนาะพันกว่าเนาะประมาณเนี้พอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอการคำามาสบายดีเดพี่น้อง